สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ปางรวบรวมหวยฝันเกี่ยวกับเด็กเอามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าเป็นฝันที่ปางเล่าไปแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ปางคือปางคัดออกมาเป็นเฉพาะหวยเด็กนะคะ ก็คือปางจะเป็นคนที่ว่าชอบฝันเกี่ยวกับเด็กบอก คือฝันอย่างอื่นน่ะปางจะไม่ค่อยสนใจเลย มันจะชอบเด็กบอกอ่ะ คือว่าเหมือนจิตเขาบริสุทธิ์อ่ะ เขาจะบอกแม่น แต่ถ้าฝันว่ากุมารบอกเหมือน เวลาคนฝันว่ากุมารบอกน่ะ ส่วนมากไม่ค่อยออกนะ ออกแต่ว่าต้องตามหลายงวดอ่ะ มีฝันไหนนะ วันนั้นที่ว่าเขาให้ตาม เด็กบอกให้ตามหกงวด บางจำไม่ได้แล้ว เอ่อ เดี๋ยว เริ่มจากฝันแรกเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยว วันนี้รู้สึกเพลียๆเหนื่อยๆ เพราะว่านอนตีหนึ่งฝ่า แล้วก็ตื่นเช้าต้องมาเฝ้าบ้านพ่อ ก็เลยไปใส่บาตร รู้สึกเพลียๆ รู้สึก ไม่สบายตัวร้อน เหมือนงี่เง่างี่เง่า เหมือนวันนั้นของเดือนจะมา แต่มันจะมาแล้วแหละ <laughs> ก็เลยวันนี้มองตัวเองงี่เง่างี่เง่าหน่อยหนึ่ง ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่สิบสี่ ฝันว่าเด็กผู้ชายตัวดำๆคล้ายกุมารบอกเลข ศูนย์ห้า กับ ศูนย์สอง แล้วก็ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบสาม ฝันว่าคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชาย แต่ว่าไม่มีนิ้วเท้า อันนี้ปังก็เลยตีว่าคือเหมือนว่านิ้วมันหายไปก็เป็น ศูนย์ห้า นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบสาม ฝันว่าเด็กวิ่งเอาซองมาให้บอกว่ามีคนฝากมาให้ เด็กบอกว่าตังค์ทั้งหมดเจ็ดร้อย แต่พอเปิดซองมามีเงินอยู่หกร้อย เป็นแบงค์ห้าร้อยหนึ่งใบ แล้วก็แบงค์ร้อยหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ต่อมาผู้ชายฝันเมื่อวันศุกร์ที่สิบสาม ฝันว่าเด็กผู้ชายบอกเลขหนึ่งห้า แล้วก็ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่สิบสอง ฝันว่าคลอดลูกวันที่สิบหก แล้วก็ต่อมา ฝันว่าเด็กบอกเลขห้าศูนย์แปด แล้วก็ต่อมาผู้หญิงฝันว่ากุมารเด็กผู้ชายบอกเลขเจ็ดเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่แปด ฝันว่าลูกชายเขียนเลขใส่กระดาษให้ จำได้สองเลขคือเก้าแปดเก้ากับเก้าแปด ตัวนี้ปังก็ชอบนะ ถ้า ถ้าออกน่าจะเป็นข้างล่าง เพราะว่าเขาอั้นมาสองงวดแล้วใช่ไหม บางทีมันอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่สิบสี่ ฝันว่าซื้อแตงโมกับเด็ก เด็กบอกว่าลูกเล็กห้าบาท ลูก ลูกใหญ่สิบบาท แล้วก็มีเลขติดที่แตงโมเลขห้าศูนย์ เด็กก็เอาแตงโม ลูกที่มีเลขอ่ะใส่ถุงให้แล้วเขาก็ให้เงินเด็กไปสิบบาท แต่เมื่อวานมันออกฮานอยพิเศษออกหกหนึ่งศูนย์แล้วก็ฮานอยธรรมดาออกหนึ่งศูนย์หกแล้วก็อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวันอังคารที่สิบฝันว่าเด็กสามขวบเป็นเอ่อเด็กแลกเปลี่ยนภาษาจากประเทศอะไรนะญี่ปุ่นหรืออะไรอะ่ะเหมือนเขาบอกรักรักผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เขาให้ที่อยู่ไว้เขาเขียนนะคะ สามศูนย์จุดหนึ่งจุดแปด ให้ที่อยู่ติดต่อกับอันนี้เด็กเขียนนะก็งวดนี้ปังเห็นเลขของเด็กนะอันนี้ปังนั่งวิเคราะห์เองนะที่ปังเห็นนะจะเป็นห้าศูนย์ไม่รู้ต้องบวกต้องเพิ่มต้องลดแต้มไหมอันนี้เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายบอกหนึ่งห้าหนึ่งห้าอันนี้เด็กบอกห้าศูนย์แปดอันนี้เป็นศูนย์ห้าแล้วก็เมื่อวานนี้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปเปิดงานพิธีขบวนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเขาว่าเป็นขบวนที่สี่สิบสี่แต่ว่าปังเห็นในทีวีปังดูข่าวในพระราชสำนักเมื่อคืนนี้ปังเห็นเลขติดตรงตู้โบกี้รถไฟหรือว่าหรือว่าหัวรถไฟปังไม่แน่ใจปังเห็นเลขเอ่อหนึ่งศูนย์แปดแปดหนึ่งศูนย์แปดแปดที่ปังเห็นเนาะมันก็ถ้าหนึ่งศูนย์แปดแปดนี้มันก็ชนกับตรงนี้ของเด็กศูนย์หนึ่งแปดใช่ไหมของเขามันหนึ่งศูนย์แปดแปดท่อนหน้านะคะท่อนหลังก็หนึ่งแปดแปดอืมแต่บางทีมันก็ไม่ออกท่อนหลังหรอกเหมือนตอนที่ว่ารถไฟชนกับรถทัวร์เราก็ไปบ้าซื้อรถทัวร์กันนะมันออกรถไฟรถไฟขบวนที่ห้าเอ่อหนึ่งห้าศูนย์สองอ่ะคนก็ไปซื้อห้าศูนย์สองแต่มันออกหนึ่งห้าศูนย์ในหนึ่งศูนย์ห้าอะไรเนี่ยนะก็คลิปนี้ก็เล่าแค่นี้นะคะเป็นฝันที่เล่าไปแล้วแต่ว่าปาเอาแยกออกมานะถ้าใครชอบก็ก็จัดนะงวดนี้ปังว่าอาจจะงดเล่นรอไปลุ้น <laughs> หวยลาวดีฟ่าเพราะว่าบางทีเหมือนเราสับสนเราเล่าปังเป็นคนเล่าเยอะวันหนึ่งปังจะเห็นตัวเลขมากมายมันทำให้ปังอะสับสนตัวเลขแต่ว่าจริงๆมันชอบเลขเด็กบอกแต่บางฝันว่าหวยออกสามศูนย์แต่เลขที่เราชอบคือสามหกกับหกศูนย์ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะวันนี้รู้สึกเพลียๆเดี๋ยวขอนอนพักสายตาสักแป๊บหนึ่งมีอีกหลายฝันเยอะมากที่ยังไม่ได้เล่า มีฝันดีบ้างไม่ดีบ้างบางทีก็อาจจะไปหวยรายวัน แล้วก็มีฝันดีๆด้วย ยังไม่ได้เล่าเพราะว่าทีนี้ปากกามันเสียหมดเลยอะ แตกมั่งหมึกหมดมั่งอะไรมั่งไม่รู้ทำไมวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นค่อย ไปตลาดไปดูปากกาใหม่เนาะ แล้วคืนนี้อาจจะลง อาจจะลงคลิปให้นะคะ แต่ว่าถ้าเหนื่อยขี้เกียจก็อาจจะไม่ลงไปลงพรุ่งนี้เช้าจะรอฝันพรุ่งนี้เลยทีเดียว ไม่แน่นะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อน ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ